ทำงานเหนื่อยมาทั้งเดือนแต่ไม่ใช้เงินเลยเนี่ยนะชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไง นี่แกมาทวงเงินฉันในที่ทำงานเลยเหรอแกอยากให้ฉันอายคนอื่นใช่ไหม
แหม กินสตาร์บัคทุกวันเลยนะ ไม่เห็นจะชวนฉันบ้างเลย
ก็ชวนพวกแกตลอดแหละแล้วเคยกินด้วยกันไหมล่ะ
ก็มันแพงอ่ะ ใครจะไปกินได้ทุกวันอย่างแก
โห กระเป๋าใหม่อ่ะสวยจังเลยฉันเห็นแกโพสต์ลง IG Story อ่ะ ฉันขอดูหน่อยได้ไหม
เอาสิ
สวยจัง แกซื้อมาเท่าไหร่หรอ
ใบนี้เหรอก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก3,000เอง
อืม
อยากได้ไหมฉันแนะนำร้านให้ได้นะ
อ่าไม่ละแกกระเป๋าใบนี้ฉันยังใช้ได้อยู่เลย
อืมแล้วเยลลี่ล่ะอยากได้ไหม
อืม ไม่อ่ะ2-3 พันนี่ค่ากินฉันทั้งอาทิตย์เลยนะ ไม่เอาอ่ะ
เออว่าแต่แกเหอะเอาเงินที่ไหนมาซื้อของเยอะแยะเนี่ยไหนจะกระเป๋าใหม่ไหนจะ iPhone 12
อืม
ฉันก็มีเงินเก็บนะฉันก็ใช้เงินเก็บนั่นแหละซื้อ
อืม
คุยอะไรกันอยู่จ๊ะ
นี่ Pony
ก็ปอดิซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้วอะ
ก็คุยกันเรื่อยเปื่อยละ Pony พวกแครีบทำงานกันเถอะเดี๋ยวบอสจะมาแล้วนะ เอางานไปทำ
อ้าวเที่ยงแล้วนี่กินอะไรกันดีอ่ะพวกแก
อืม กินข้าวราดแกงป้าแมวไหม จะได้ประหยัดประหยัดหน่อย
ก็ดีเหมือนกัน
ข้าวราดแกงอีกแล้วเดือนเนี้ยทั้งเดือนอะเรายังไม่ได้กินอะไรอร่อยๆเลยนะฉันว่าเราสั่งอาหารญี่ปุ่นมากินกันดีไหม
อืมอาหารญี่ปุ่นเหรอ
อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้ว สั่งมากินกัน
อืม ก็ได้
โอเคเดี๋ยวฉันสั่งเลยนะ
อืม
Pony กินด้วยกันไหม
ไม่ล่ะพอดีว่าวันนี้ห่อข้าวมาช่วงนี้กินคลีน
ฮะ นี่แกกินคลีนทุกวันแกไม่เบื่อบ้างหรือไง
ไม่เบื่อหรอกอร่อยดี งั้นพวกแกสั่งกันเลยนะฉันไปกินข้าวก่อน
Pony กินคลีนอีกละจะประหยัดไปไหนเนี่ย
อืมฉันว่าทำแบบนี้ก็ดีนะจะได้มีตังค์เก็บ
อืม ทำงานเหนื่อยมาทั้งเดือนแต่ไม่ใช้เงินเลยเนี่ยนะชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไงทำงานมาก็ต้องใช้เงินสิชีวิตถึงจะได้มีความสุข
เออก็จริงเนาะ
นี่พวกแกกินเซตนี้ไหมซุปเปอร์ราเมงเอาคนอ่ะส่งเซตไหมโอเคเนาะ
อืมได้ได้
สองอย่าง
โอเค แล้วก็เอา
ฉันขอราเมงด้วย
เซตเทมปุระอาราเมงด้วยนะโอเคเซตเทมปุระด้วย
อืม
เฮ้ยอันนี้ก็น่ากิน
มีอะไรอีกอะแก
นี่เดี๋ยวฉันเลือกให้ไก่ทอดก็อร่อยแกร้านเนี้ย
ได้เลย
เลือกแล้วนะ เกี๊ยวซ่าด้วยดีกว่า
เออ แกมันเยอะไปไหมอะเท่าไหร่แล้วเนี่ย
1,300เองแก
ฮะ1,300เลยเหรอ
แพงไปนะแก
พวกแกเดี๋ยวฉันออกให้เลย1,000ที่เหลือพวกแกก็แชร์กัน นะ
เออ
ก็ได้นะ
ก็ได้แบบนี้ก็คุ้มดีเหมือนกัน
งั้นสั่งเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว Pony ไม่เอาอะไรจริงเหรอปอจะสั่งแล้วนะ
ไม่เอาสั่งกันเลย
อย่าไปยุ่งกับ Pony เลย งกแบบนั้นอะให้กินครีมคนเดียวไปเถอะ
อืม ว่าแต่แกเลี้ยงจริงนะ
จริงสิแก ทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ล่ะแค่1,000เดียวเอง
อุ้ยเจ๊อะ
ปอ ขอคุยด้วยหน่อยสิ
มีอะไรหลังเลิกงานค่อยคุยกัน
ถ้าไม่คุยตรงเนี้ยงั้นเดี๋ยวไปคุยที่โต๊ะทำงานก็ได้
มีอะไรว่ามา
แกช่วยคืนเงินเราหน่อยได้ไหม พอดีแม่เราไม่สบายอ่ะเราจำเป็นต้องใช้เงินจริง
นี่แกมาทวงเงินฉันในที่ทำงานเลยเหรอแกอยากให้ฉันอายคนอื่นใช่ไหม
ๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะปอ แต่ฉันน่ะจำเป็นต้องใช้เงินจริง
เงินแค่10,000เดียวแกมาทวงฉันที่ทำงานเนี่ยนะฉันบอกแกแล้วไงถ้าฉันมีฉันจะคืนให้แต่นี่ฉันไม่มี
ๆแต่ที่เห็นแกไปซื้อของล่ะ
ของนั่นน่ะเหรอคนอื่นให้ฉันมาทั้งนั้นแหละ ถ้าขืนแกยังทวงเงินฉันอีกนะ ฉันจะไม่คืนแกด้วย เห็นประหยัดขนาดเนี้ยนึกว่าจะมีเงิน ทวงอยู่ได้
เออพวกแก ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเราไปปาร์ตี้กันไหม
อืมดีเลยแล้วเราจะไปปาร์ตี้ที่ไหนกันดีอ่ะ
อืมนั่นสิ อ๋อ ไปคอนโดปอไหมปอเคยบอกว่าห้องย้ายใหญ่แล้ววิวสวยด้วย
อืมจริงด้วย
เออพวกแกคือห้องฉันอ่ะมันเสียงดังไม่ได้นะอีกอย่างอ่ะนิติอ่ะเข้มงวดมากเลยวันก่อนอ่ะข้างห้องก็โดนเตือนไปแน่ อืมฉันว่าเราไปหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆดีกว่าไหมเราจะได้สนุกได้เต็มที่ไงเนอะนะ
อืมก็ดีเหมือนกัน
อืม
Pony ไปด้วยกันไหม
อืมเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีแล้วกันนะช่วงนี้ฉันต้องประหยัดพอดีมีเรื่องต้องให้ใช้เงินอ่ะ
อืม
หวังว่าจะเข้าใจกันนะ
น่าเสียดายเนาะ
อืมไปกลับบ้านกันเถอะ ไม่ลืมของนะ
โอเครอด้วยรอด้วย
สวัสดีครับคุณปอชดาใช่ไหมครับ
พูดอยู่ค่ะ
กับผมพนักงานฝ่ายเร่งรัดหนี้สินจากธนาคาร จะโทรมาแจ้งว่าคุณปอชดามียอดค้างชำระบัตรเครดิตจำนวน 35,500 บาทครับ หากคุณปอชดาไม่จ่ายภายในสิ้นเดือนนี้ ทางเราจะทำการระงับบัตรเครดิตของคุณไว้ก่อนนะครับ จนกว่าคุณจะจ่ายยอดชำระหนี้ทั้งหมดครับผม
ฮัลโหลพี่ฟิล
ฮัลโหล
พี่ฟิล เดือนนี้น้องหมุนเงินไม่ทันอ่ะพี่พอจะมีให้ยืมสัก20,000ไหม
20,000เลยเหรอ
ใช่
เออ พี่เพิ่งจ่ายค่าเรียนพิเศษลูกไปอ่ะ พอจะช่วยได้สัก5,000อ่ะได้ไหม
5,000เองเหรอพี่ งั้นก็ได้
เออเออยังไงเดี๋ยวพี่โอนให้
ขอบคุณค่ะพี่ ฮัลโหลเบส เบสสะดวกคุยไหมอ่ะ
เออสะดวกว่าไง
เออเบสคือเราอยากจะขอยืมเงินเบสสัก20,000อ่ะ
อ๋อ เรื่องนี้เหรอ เออเดี๋ยวเราขอทำงานก่อนนะตอนนี้ยังไม่ว่าง
เออเบสคือ เพื่อนภาษาอะไรเนี่ยขอยืมเงินก็ไม่ช่วย อุ้มพอจะช่วยเราได้ไหมอ่ะ
มันเยอะเกินอ่ะช่วยไม่ได้หรอก
แต่ว่าสิ้นเดือน ฮัลโหล Pony เรื่องวันก่อนอะฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ
อืมไม่เป็นไรฉันเข้าใจ
เออคือฉันอยากจะขอรบกวนยืมเงินเธออีกสักครั้งอะ เธอช่วยฉันได้ไหม แต่ครั้งเนี้ยฉันจะคืนเธอจริงๆนะ ทั้งของเก่าของใหม่เลยเธอช่วยเราหน่อยนะ
อ่ะปอ
ขอบคุณมากเลยนะ Pony ถ้าไม่ได้ Pony ช่วยอ่ะเราต้องเดือดร้อนแน่ๆเลย ถ้าเงินเดือนออกแล้วอ่ะเราจะรีบคืนเลยนะ
อืมยังไงเงินเดือนออกก็มาคืนละกัน
เงินแค่10,000แกมาทวงฉันที่ทำงานเนี่ยนะ ฉันบอกแกแล้วไงถ้าฉันมีฉันจะคืนให้แต่นี่ฉันไม่มี
จริงๆฉันก็อยากจะช่วยเธอนะปอ แต่ปอช่วยคืนเงินที่ยืมครั้งที่แล้วให้ก่อนได้ไหม
คือฉันยังไม่มีเงินนะ Pony แต่ครั้งเนี้ยฉันจะคืนเธอจริงๆนะเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม Pony
อืม รอบนี้มันไม่ได้จริงๆอะปอ ครั้งที่แล้วที่ปอยืมไปอะปอยังไม่คืนเราเลย แล้วถ้าครั้งเนี้ยเราให้ปอยืมไปอีก แล้วปอจะมีเงินคืนเราเหรอ ปอ เธอจะเกลียดเราก็ได้นะ แต่เราก็คงต้องพูดตรงๆอะ ถ้าเธอรู้จักวางแผนการเงินที่ดีกว่านี้ เรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดกับเธอหรอกนะ ปอลองคิดเอาเองแล้วกัน แต่ครั้งเนี้ยเราคงช่วยปอไม่ได้จริงๆ
แกซื้อมาเท่าไหร่หรอ
ใบนี้เหรอ ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก3,000เอง เดี๋ยวฉันออกให้เลย1,000ที่เหลือพวกแกก็แชร์ๆกัน ทำงานเหนื่อยมาทั้งเดือนแต่ไม่ใช้เงินเลยเนี่ยนะชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไงทำงานมาก็ต้องใช้เงินสิชีวิตถึงจะได้มีความสุขอย่าไปยุ่งกับ Pony เลยงกแบบนั้นอะให้กินครีมคนเดียวไปเถอะ